สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้คุณยายจะพามาปลูกนะคะ เจ้าต้นรวยไม่เลิกนะคะ รวยไม่เลิกนะคะ จากกระถางนี้นะคะ จากกระถางนี้คุณยายปลูกแค่ต้นเดียวนะคะ ตอนนี้มันเต็มกระถางแล้วนะคะ เราจะมาขยายกระถางกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ สักครู่สักครู่ โอเคค่ะ มาต่อกันเลยนี่นะคะ คุณยายจะทำให้ดูอันนี้มันเป็นกระถาง กระถางแปดนิ้วนะ อืม เต็มกระถางแล้วนะคะ เต็มกระถางแล้วถ้าเราไม่ขยายนะคะ ถ้าเราไม่ขยายเขาก็จะค่อยๆโทรมไปเรื่อยๆนะคะ โทรมไปเรื่อยๆ อันนี้รวยไม่เลิกนะคะ เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นเอ่อว่านนะคะ เป็นว่านรวยไม่เลิกนะคะ เป็นไม้สิริมงคลแก่บ้านนะคะ ส่วนมากก็จะปลูกไว้ตามเอ่อร้านค้าเนาะ ร้านค้าต่างๆ มันก็จะเป็นหัวนะคะ เป็นหัว เป็นหัวเหมือนว่าน เหมือนว่านทั่วๆไปนะคะ เหมือนว่านทั่วๆไปนะคะ ปลูกโดยการ ปลูกโดยการใช้ ใช้หัวนะคะ ใช้หัว นะคะ แยกเลยนะคะ เดี๋ยวคุณยายจะแยกให้ดู นี่ค่ะ ได้หนึ่งต้น ให้ติดรากด้วยนะคะ ให้ติดรากนิดหน่อยนะ แต่พวกนี้ก็ตายยากอยู่แล้วค่ะ ตายยาก ไม่ค่อยนั่น อันนี้ อันนี้เป็น เอ่อ หัวแม่มันนะ หัว หัวแม่มันจะหัวใหญ่นะ หัวใหญ่ เดี๋ยวคุณยายจะดูว่า ไอ้กระถางนี้จะแยกได้กี่ ได้ ได้กี่กระถางนะคะ สอง ค่อยๆ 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 สอง สาม สี่ สี่ ห้า หก ได้หกกระถาง ได้หกกระถางนะคะ อันนี้เป็น อันนี้เป็น เอ่อ กระถางแม่เขานะคะ ก็กระถาง อันนี้ อันนี้เป็นต้นแม่เขานะ ก็จะปลูกเข้าที่เดิมนะคะ เข้าที่เดิม ปลาทู ปลาทูมาหาแม่ลูก เว้ย ทูมาหาแม่สิ นี่นะคะ ปลูกได้เลยค่ะ ดินที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นดิน ดินร่วนนะคะ เป็นดินร่วน เป็นดินร่วนทั่วๆไปนะคะ แป๊บนึงคะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายเก็บปลาทูเข้าบ้านก่อนนะคะสักครู่หนึ่งนะคะแป๊บนึง แป๊บนึงนะคะแป๊บนึง โอเคค่ะนี่คุณยายปลูกเสร็จแล้วนะคะจากหนึ่งกระถางนะคะหนึ่งกระถางตอนนี้เราแยกได้ทั้งหมดเจ็ดกระถางแล้วค่ะเจ็ดกระถางนะคะซึ่งคุณยายจะใส่กระถางเล็กไว้ก่อนนะเดี๋ยวพอมันได้ที่แล้วเราก็ค่อยเปลี่ยนกระถางใหม่นะคะ เพราะว่ากระถางเล็กเกินไปอ่ะเขาจะไม่ค่อยเจริญเติบโตนะต้องกระถางใหญ่แต่อันนี้เป็นอนุบาลไว้ก่อนนะก็ใส่กระถางเล็กไว้ก่อนนะคะการรักษาต้นใหม่ที่ปลูกใหม่นี้นะคะห้ามตากแดดนะคะอย่าเอาไปตากแดดนะคะแล้วการรดน้ำก็รดพอประมาณนะคะพอประมาณไม่รดเยอะเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะคะให้ปุ๋ยได้ธรรมดานะคะปุ๋ยทั่วๆไปใช้ได้หมดเลยนะคะ ใช้ได้หมดเลยนะคะ อันนี้นะคะก็คุณยายก็สาธิตให้ดูนะคะวันนี้คุณยายมีรวยไม่เลิกนะคะอยู่หนึ่งกระถางใหญ่นะคะเอามาแยกนะคะเอามาแยกได้หกกระถางนะคะหกกระถางเล็กนะคะแล้วก็ต้นแม่เขาก็อยู่เหมือนเดิมนะคะต้นแม่ก็อยู่เหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ